ราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับพุ่งแรงกว่าร้อยเหรียญครับ ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยขยับขึ้นมาตอบรับสถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับหลังจากมีสัญญาณความตึงเครียดระหว่างรัสเซียยูเครนทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับทั้งนี้เนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐนะครับแสดงท่าทีไม่พอใจ การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่มีภาพของความยืดเยื้อหรือยาวนานต่อเนื่องครับและทรัมป์ประเมินหรือมีการมองว่าหากการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนไม่แล้วเสร็จสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยอาจจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยอาจจะนำพาการสู้รบให้ทวีความรุนแรงอีกครั้งและอาจจะนำพาไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามครับขณะที่ทางวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์สำนักข่าวนะครับแสดงถึงแนวโน้มหรือท่าทีต่อความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนว่ารัสเซียเองเนี่ยพร้อมที่จะดำเนินการสู้รบในรูปแบบของการสู้รบแบบยาวนานแล้วก็เผด็จศึกในยูเครนนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มของการเจรจา สงบศึกระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ไม่บรรลุผลนะครับและท่าทีอันแข็งกร้าวของรัสเซียที่มีการให้สัมภาษณ์สื่อในลักษณะดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นถึงการกลับเข้ามาพร้อมรบหรือพร้อมที่จะสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนอีกครั้งนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่กลับเข้ามาขับเคลื่อนและก็กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนอกจากนี้ครับหันไปมองสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางพบว่าอิสราเอลมีการยกระดับการโจมตีภาพสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบัลเลาะห์มีสัญญาณของความตึงเครียดกลับมาอีกครั้งครับเมื่อกองทัพอิสราเอลมีการประกาศครอบครองดินแดนที่ยึดมาได้และไม่ยอมคืนให้กับชาวปาเลสไตน์นะครับพร้อมมีการยกระดับการโจมตีทั้งนี้เนี่ยสถานการณ์ดังกล่าวเริ่มขยายวงกว้างไปยังเยเมนและซีเรียนะครับจนเยเมนและซีเรียเนี่ยมีการออกมาประกาศ ประณามอิสราเอลที่มีการโจมตีชาวฮามาสในบริเวณเยเมนและซีเรียนะครับทั้งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเราพบว่ามีกลุ่มฮิสบัลเลาะห์เนี่ยมีการใช้ขีปนาวุธในการโจมตี บริเวณสนามบินของอิสราเอลนะครับโดยกบฏฮูตีเนี่ยมีการออกมากล่าวอ้างความรับผิดชอบในการโจมตีครั้งดังกล่าวนะครับท่าทีดังกล่าวเนี่ยทำให้การสู้รบระหว่างอิสราเอลกลุ่มฮามาสและกบฏฮูตีเนี่ยมีท่าทีและมีแนวโน้มกลับมาทวีความรุนแรงเพิ่มอีกครั้งหนึ่งครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่นักลงทุนกลับมาให้ความสนใจเพราะว่าสหรัฐกับอิสราเอลมีการกล่าวอ้างโดยให้เหตุผลว่าการโจมตีสนามบินของอิสราเอลดังกล่าวเนี่ยอาจมีอิหร่านเข้ามาหนุนหลังหรือให้ความเกี่ยวข้องครับซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ความตึงเครียดในตะวันออกกลางกลับมามีความตึงเครียดและมีแนวโน้มตึงเครียดเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะครับเพราะว่าหากอิหร่านถูกกล่าวอ้างว่าเป็นผู้ให้การสนับสนุนกลุ่มฮามาสหรือกบฏฮูตีในการโจมตีอิสราเอลเนี่ยสถานการณ์การสู้รบในตะวันออกกลางก็อาจจะถูกดึงอิหร่านดึงเยเมนและดึงซีเรียเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยภาพดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยหันเข้ามาถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย อย่างไรก็ตามนะครับราคาทองคำเมื่อขยับและมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างร้อนแรงเรายังคงเห็นแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมานะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยยังคงจับตาดูอีกหลายๆปัจจัยเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำราคาทองคำครับก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองคำเกิดการพักฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงมีรูปแบบของการซึมตัวลงในกรอบ sideway down นะครับแต่พอมีภาพของปัจจัยพื้นฐานเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศกลับเข้ามาสนับสนุนราคาทองคำจึงสามารถ breakout หรือผ่านกรอบ channel ของทิศทาง sideway down ขึ้นมาได้ภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของราคาทองคำในช่วงสั้นกลับมาเป็นบวกอีกครั้งแต่เมื่อราคาไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นมาจะยังคงเห็นความผันผวนหรือการแกว่งตัวของราคานะครับราคาเนี่ยเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่านักลงทุนจับตาในส่วนของผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดซึ่งจะทราบผลการประชุมในสัปดาห์นี้นะครับนักลงทุนยังคงเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนเนื่องจากข้อมูลตลาดแรงงานที่ออกมาดีมากทำให้นักลงทุนมีการประเมินครับว่าภาคการจ้างงานในฝั่งของสหรัฐที่ยังคงไม่ได้เผชิญกับภาวะวิกฤตอาจจะยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้เฟดเนี่ยน่าจะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับทั้งนี้เนี่ยบาร์เคลย์และโกลแมนแซกมีการเลื่อนการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐออกไปครับจากการปรับลดดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนขยับออกไปเป็นเดือนกรกฎาคมครับทำให้ตลาดลดการคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายของเฟดสี่ครั้งลดลงมาเหลือเพียงแค่สามครั้งนะครับการปรับลดการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้เมื่อราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นก็มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับนอกจากนี้นะครับประเด็นสถานการณ์สงครามการค้า ระหว่างสหรัฐกับประเทศต่างๆเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ตลาดกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดครับเนื่องจากนักลงทุนมีการมองหรือมีการประเมินนะครับว่าภาพของสงครามการค้าที่เริ่มมีสัญญาณของการคลี่คลายนะครับถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลงครับแต่ไปไปมาๆเนี่ยล่าสุดสหรัฐเองมีการประกาศจัดเก็บภาษี ในส่วนของภาพยนตร์หรือหนังที่ไม่ได้มีการถ่ายทำในฝั่งสหรัฐนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นครับว่าสหรัฐเองก็ใช้ในส่วนของมาตรการการจัดเก็บภาษีตอบโต้ในรูปแบบอื่นๆภาพดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้สถานการณ์สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับประเทศต่างๆกลับมาตึงเครียดอีกครั้งจนเป็นปัจจัยหนุนทองคำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าประเด็นการเจรจาการค้าก็ดูเหมือนว่าจะคืบหน้านะครับเมื่อรัฐมนตรีคลังของสหรัฐสกอตต์เบเซนต์และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐก็ออกมาประกาศว่ามีความคืบหน้าในการเจรจาต่อรองประเด็นอัตราภาษีระหว่างสหรัฐกับประเทศต่างๆนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้สถานการณ์สงครามการค้ายังคงมีโอกาสพลิกไปพลิกมานะครับซึ่งหากสงครามการค้ามีการเปลี่ยนแปลงไปมานะครับ วาย แอล จี ยังคงประเมินครับว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดไม่กล้าที่จะส่งสัญญาณหรือกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมในวันพุธนี้ที่มีความชัดเจนมากนักนะครับประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าอาจจะยังคงทำให้เฟดสงวนท่าทีในการแสดงความชัดเจนต่อการประกาศการปรับเปลี่ยน นโยบายการเงินในช่วงสั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าท่าทีของเฟดยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือมีการเปลี่ยนแปลง วาย แอล จี ก็เลยประเมินว่าภาพของราคาทองคำเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือเป็นการแกว่งอยู่ในกรอบนะครับอย่างไรก็ตามช่วงนี้เนี่ยถ้าทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับ สามพันสามร้อยยี่สิบสอง สามพันสามร้อยห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับยังแนะนำใช้แนวรับดังกล่าวในการเข้าซื้อเล่นสั้นแต่เมื่อราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงทางนี้เนี่ยดูแนวต้านระดับ สามพันสามร้อยแปดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งราคาแกว่งหรือขึ้นไปชนในช่วงเช้าแล้วถูกขายกลับลงมาประมาณเกือบสามสิบเหรียญนะครับ ถ้าราคาขยับและปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้านระดับดังกล่าวอาจจะใช้วิธีการทยอยแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงแต่ถ้าผ่านได้เนี่ยชะลอการขายไปที่แนวต้านถัดไปทางนี้กว่าจะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดก็ยังคงมีเวลาซื้อขายทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวของราคาอยู่นะครับ ทางนี้หากคิดเป็นทองไทยกรอบแนวรับในการเข้าซื้อเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพั พันแปดร้อยห้าสิบ ถึงระดับ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับและแนวต้านเนี่ยประเมินไว้ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย ถึงระดับ ห้าหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำครับช่วงนี้อาจจะต้องเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวหรือการเหวี่ยงตัวในกรอบของราคาไปก่อนนะครับอย่างไรก็ตามจะมีการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจ ในฝั่งอังกฤษในฝั่งยุโรปและในฝั่งสหรัฐนะครับนักลงทุนเนี่ยสามารถใช้ข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจ ที่ประกาศและก็รายงานออกมาจับจังหวะในการซื้อขายทองคำได้นะครับทางนี้เนี่ยทางฝั่งยุโรปจะมีการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการและอังกฤษจะมีการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการประจำเดือนเมษายนในบ่ายวันนี้นะครับก็อาจใช้ข้อมูลชุดดังกล่าวจับจังหวะซื้อขายทองคำครับและก็สหรัฐจะเป็นการเปิดเผยดุลการค้าประจำเดือนมีนาคมครับขณะที่วันพุธหรือวันพรุ่งนี้นะครับทางฝั่งยุโรปจะมีการเปิดเผยยอดค้าปลีกประจำเดือนมีนาคมคืนวันพุธประมาณตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งธนาคารกลางสหรัฐก็จะมีการเปิดเผยอัตราดอกเบี้ยนโยบายรวมทั้งจะมีการกล่าวสุนทรพจน์หรือถ้อยแถลงจากประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลด้วยนะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำในช่วงนั้นเนี่ยมีการแกว่งตัวหรือมีความผันผวนในระดับที่ค่อนข้างสูงครับอย่างไรก็ตามถ้านักลงทุนท่านใดนะครับอยากจะลงทุนทองคำกับ วาย แอล จี สามารถเช็คราคาซื้อขายแบบเรียลไทม์ได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอดังกล่าวนะครับก็ ต้องบอกว่าราคาซื้อราคาขายของ วาย แอล จี Bullion International เนี่ยดีมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจลงทุนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ